บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำกราโนล่ารสชาเขียวกันจ้า
สวัสดีครับผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ค่ะเดี๋ยวขอแนะนำในส่วนของตัว ถั่วหรือว่า ธัญพืชกันก่อนนะคะ วันนี้ค่ะหมูจะใช้ทั้งหมดอยู่ 4 ตัวนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ อันนี้เป็นเม็ดอัลมอนด์ค่ะ อันนี้แมคคาเดเมีย แล้วก็อันนี้เป็นวอลนัทนะคะ ส่วนที่เป็นตัวถั่วทั้งหลายแหล่นะคะ เราจะต้องเอาไปอบให้กรอบก่อนเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวหมูจะเอาเข้าอบนะคะ อยู่ที่ไฟบนล่างนะคะ 140 องศานะคะ ประมาณสัก 30 นาทีนะคะ คือให้เขากรอบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวอันนี้หมูเอาไปอบกันจ้า แนะนำส่วนผสมกันก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเราจะทำเป็นกราโนล่ารสชาเขียวนะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ ก็จะเป็นที่ข้าวโอ๊ตนะคะ วันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นข้าวโอ๊ตที่ใบเต็มนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น บรรดาตัวถั่วต่างๆนะคะ ที่หมูอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมกันไว้ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นลูกเกดดำนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นลูกเกดสีเหลืองก็ได้นะคะ จะเป็นแคนเบอรี่อบแห้งหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบทานค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นเมล็ดเจียนะคะ หรือจะใช้เป็นงาดำงาขาวได้หมดเลยค่ะ ในส่วนของตัวผลไม้อบแห้งนะคะ กับตัวเม็ดเจียพวกนี้ไม่ต้องเอาไปอบนะคะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ ตัวต่อมาค่ะก็จะเป็น น้ำมันมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ น้ำตาลโตนดเวลาทานก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่ไปกระตุ้นอินซูลินมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติความหวาน ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นพระเอกของเราวันนี้ค่ะ วันนี้หมูเลือกใช้เป็นชาเขียวมัทฉะนะคะ ของชาตรามือนะคะ วันนี้เลยค่ะ กลิ่นก็จะหอมนะคะ แล้วก็ได้สีที่สวยด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการทำซอสเอาไว้ก่อนนะคะ ตวง ชาตรามือของเราเลยค่ะ ชาเขียวมัทฉะนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นผงชาเนื้อละเอียดเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ โอเค ตามด้วยน้ำตาลโตนดเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ นี้เป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ แล้วก็ตัวน้ำผึ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ค่ะไปตั้งไฟก่อนนะคะ ก็คือ ทำเป็นซอสเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็คน ส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เขาเป็นน้ำซอสเลยอะค่ะ เอาแค่ให้ส่วนผสมน้ำตาลเขาละลายก็พอนะคะ ไม่ต้องเคี่ยวนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆก็พอจ้ะ เนี่ย ตอนนี้นะคะ น้ำตาลหมูละลายหมดแล้ว ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ตัวข้าวโอ๊ตนะคะ เราหาภาชนะใบใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้คลุกทีเดียวเลยค่ะ ตามด้วยตัวถั่วอบของเรานะคะ ธัญพืชนะคะ แล้วก็ตัว ซอสชาเขียวนะคะ ตอนนี้จะหอมมากเลยค่ะ หอมทั้งกลิ่นชาเขียวด้วยนะคะ แล้วก็ หอมทั้งตัวน้ำตาลด้วยนะคะ คราวนี้เราก็คลุกค่ะ ทั้งหมดให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้า เนี่ยค่ะ มาสีชาเขียวก็จะออกนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ตัวลูกเกดนะคะ กับตัวเมล็ดเจียเราจะยังไม่ใส่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องวอร์มเตาอบเอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวหมูจะเอาเข้าอบนะคะที่ อุณหภูมิ 150 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลมด้วยนะคะ ประมาณสัก 30 นาทีค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาอบขนมเนี่ยเตาใครเตามันเนาะ ให้ลองสังเกตดูด้วยนะคะ สีตอนนี้จะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม สีเขียวสวยเลยค่ะ เตรียมถาดอบให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่เลย เกลี่ยให้ทั่วค่ะ ตอนนี้หมูก็วอร์มเตาอบเอาไว้ได้อุณหภูมิแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกันเลยค่ะ มาแล้วจ้า กราโนล่าค่ะ อันนี้เป็นการอบรอบแรกนะคะ ที่ประมาณ 30 นาทีค่ะ ออกมาแล้วนะคะ เราก็ จะต้องขยับเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้เขา เย็นคาพิมพ์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นปึกๆนะคะ มันจะแข็งเนาะ เอาออกมาแล้วก็ขยับนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้อบรอบแรกนะคะ เราจะอบทั้งหมดนะคะ ก็คือ2รอบค่ะ เพื่อให้เขากรอบได้นานขึ้นนะคะ รอบแรกนี่คือพักเอาไว้ให้หายร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาคลายความร้อนก่อน ตอนนี้เนี่ยถ้าจับดูนะคะ จะแบบยังร้อนจี๋อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งค่ะ ให้เขาคลายร้อนนิดนึงก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ กราโนล่าของเราที่อบรอบแรกเนี่ยก็หายร้อนแล้วนะคะ อุ่นๆแล้วค่ะ จับได้แล้ว เนี่ยสังเกตจากเสียงนะคะ แค่อบรอบแรกนะคะ เขาก็จะกรอบแล้วนะ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาอบรอบที่2ค่ะ เพื่อให้เขากรอบได้นานขึ้นอีกนะคะ ทีนี้ในรอบที่2ค่ะ เราก็จะมาใส่ตัวลูกเกดนะคะ แล้วก็เมล็ดเจียค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันจ้า โอเค เดี๋ยวเราอบรอบที่2นะคะ แต่ว่าเราจะลดไฟลงนะคะ เราจะอบไฟต่ำลงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 120 องศานะคะ ไฟบนล่างเปิดพัดลมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อบแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เตาเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราไปอบกันเลยค่ะ รอบที่2จ้า มาแล้วค่ะ กราโนล่าชาเขียวอบรอบที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พอขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็ต้องมาขยับ เขาก่อนนะคะ ก็ยัง ร้อนๆอยู่เนาะ อุ่นๆ พอจับได้อยู่ค่ะ ใส่ถุงมือพอได้อยู่ เขาจะได้ไม่เกาะกันเป็นปึกๆนะคะ สีน่าทานมากเลยอะ เนี่ยค่ะ สีจะเป็นสีเขียว ชาเขียวแล้วก็หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักนะคะ ให้เขาหายร้อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาบรรจุกันจ้า จะใส่กับโยเกิร์ตนะคะ ทานเป็นอาหารเช้าหรือว่าเป็นของว่างก็ได้ค่ะ อิ่มดีมีประโยชน์นะคะ ทานแล้วไม่อ้วนด้วยค่ะ มาทานพร้อมกันเลยนะคะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ